สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานเกดไปเรือมานะคะ แล้วก็ได้เจอพี่คนไทยคนหนึ่ง ก็ได้คุยกันนั่นแหละ คุยไปคุยมา เจ็บคอ ก็เข้าเรื่องสอบเนาะ ก็เท่าที่รู้กัน เราสะใภ้นอร์เวย์ ก็จะต้องมีการสอบภาษา พี่เขาจะสอบวันที่ห้าธันวานี้แหละ แต่ก็ยังไม่มั่นใจ แล้วก็เครียดในระดับหนึ่งว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไง เกดก็มีแนะนำพี่เขาไปในเรื่องของเว็บไซต์ที่เราสามารถจะลองเข้าไปทำข้อสอบดูได้ จะได้รู้ว่าข้อสอบฟังเป็นแบบไหน อ่านจะเป็นลักษณะประมาณไหน แล้วก็เขียนมีอะไรบ้าง หรือว่าพูดก็แล้วแต่เนาะ หลักเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเผื่อท่านอื่นๆที่กำลังจะสอบแล้วก็ยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ หรืออาจจะยังไม่สอบก็แล้วแต่ แต่อยากเข้าไปดูคร่าวๆ ไว้เผื่ออนาคตเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย จะได้ลองเข้ามาดูกัน เกดก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวเกดทำเป็นวิดีโอแชร์ไว้ให้ดูดีกว่า จะได้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆด้วยเนาะ เรามาดูกันว่าเข้าเว็บไหนอะไรยังไงค่ะ เราก็เริ่มจากการเปิด Google Chrome ขึ้นมาเนาะ แล้วก็หาคำว่า Norsk prøve N O R S K P นะ มันก็จะขึ้นมา Norsk prøve หรือว่า Norsk prøven เหมือนกัน เขียนเลยเป็น Norsk prøve มันก็จะมี Øver til prøven หรือว่า Meld deg på prøven นะคะ เราจะลองทำข้อสอบเราเลือก Øver til prøven นี่นะคะ พอเราคลิกเมื่อกี้มันก็จะเข้ามาในลิงก์หน้านี้นะคะ เราจะกดเสิร์ชหาจากลิงก์เลยก็ได้นะคะ แล้วก็หน้านี้นะคะ มันจะมีภาษาให้เราเลือกนะคะ เป็นภาษา Bokmål Nynorsk หรือว่าภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราเลือก แต่เราก็เรียน Bokmål อยู่ เราก็ใช้ Bokmål พอเราเลือกเมื่อกี้เราเลือก Øver til prøven มันก็จะเข้ามาอันนี้ให้เราเลย เราก็ไม่ต้องเลือกอื่น แต่ถ้าเกิดเมื่อสักครู่เราเลือก Meld deg til prøven อันนี้เราก็มากดเปลี่ยนเป็นเลือกอันนี้ก็ได้เนาะ ในเว็บนี้มันก็จะบอกว่า สอบระดับไหนนะคะ การสอบมีแบ่งเป็น สาม ระดับนะคะ เป็น Nivå เอ หนึ่ง อา สอง อา สอง บี เอ็น หรือว่า บี เอ็น บี สอง นะคะ ตอนที่เราจะลงสมัครสอบเนี่ย ครูเขาก็จะถามอยู่แล้วแหละว่าเราจะลงสมัครระดับไหนนะคะ แล้วก็การสอบจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคืออันนี้นะคะ ฟังแล้วเข้าใจ อ่านแล้วเข้าใจ เขียน อันนี้เป็นภาษามือค่ะ เราไม่ได้สอบนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือพูดค่ะ muntlig prøven นะคะ ครูเขาก็น่าจะถามอยู่เหมือนกันแหละว่าเราจะลงสอบทั้งสองส่วนเลยไหม เพราะตอน ตอนนั้นครูเขาก็ถามเกดเหมือนกัน เกดก็เลือกไปเลยสอง ทั้งสองส่วน ทั้งส่วนของฟัง อ่าน เขียน แล้วก็พูด วันสอบจะแบ่งเป็นสองวันนะคะ วันแรกก็จะเป็นสามอันนี้ ส่วนอีกวันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะคะ เราลองเข้ามาดูฟังแล้วเข้าใจกัน นี่ค่ะ ฟังแล้วเข้าใจมันก็จะแบ่งออกเป็น oppgave ต่างๆ ให้เราลองเลือกทำตัวอย่างนะคะ อันนี้เขาให้คลิกที่รูปภาพและปฏิทิน อันนี้ก็ให้เลือกรูปภาพ เราก็ลองกดมาเป็น อลองกดมาดูตัวอย่างกันนะคะ พอกดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ ตรงนี้ถ้าเราสมัครสอบไว้อะค่ะ วันสอบจริงตรงนี้มันจะเป็นชื่อ แล้วก็นามสกุลของเรา แล้วก็เลขที่ของเรานะคะเห็นไหมอันนี้เราก็เลือกภาษาได้ แต่อย่างที่เราบอกว่าเราเรียน Nynorsk เราก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราเรียน Bokmål เราก็เลือกเป็น Bokmål อย่างนี้ไว้ แล้วก็กด Start prøven ข้อดีของการเข้ามาลองทำข้อสอบตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะได้คุ้นเคยหน้าจอว่าเวลาคลิกเข้ามา มันจะต้องเข้ามาเจอตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็เราก็ Start prøven เกดจะหยุดตรงนี้นะคะ เกดจะไม่ไม่ได้เอากด start เข้าไปให้ดูข้างในนะคะ เกดห่วงในเรื่องของลิขสิทธิ์นิดนึง เพราะว่าในนั้นน่ะ ในข้อสอบอะมันจะมีทั้งรูปภาพแล้วก็เสียง ซึ่งมันน่าจะมีในส่วนของลิขสิทธิ์การทำของเขานะคะ เกดไม่อยากเสี่ยง ไม่อยากมีปัญหา ไม่แน่ใจว่าจะติดเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ เกดก็จะไม่ถ่ายวิดีโอในส่วนตรงนี้เนาะ ลองเข้าไปทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ พอเราลองทำข้อสอบเสร็จแล้วนะคะ สรุปสุดท้ายเนี่ย มันก็จะสรุปมาให้ผลการสอบของเราเนาะว่าที่เราลองทำเมื่อกี้ถูกกี่ข้อทั้งหมดจากทั้งหมดกี่ข้อ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีให้เราจะได้รู้ว่าเราทำถูกทั้งหมดหรือว่ามีข้อไหนผิด ถ้ามีผิดเราก็กลับไปทำใหม่ได้นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดออกไปตรงนี้ แล้วก็เข้าไปเลือกใหม่นะคะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเรา log off ตรงนี้ใช่ปะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอให้เป็น log in ซึ่งตรงเนี้ย หน้าจอตรงเนี้ย ถ้าเราไปสอบณวันที่เราสอบจริงนะคะ หน้าจอคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นไว้ตรงนี้ แล้วก็ Brukernavn จะเป็นชื่อเรา password เราจะได้ password จากทางโรงเรียนนะคะ เพื่อให้เราล็อกอินนะคะ อันนี้เราก็ปิดออกไปไม่เป็นไร มันก็จะกลับมาไอ้หน้าเดิมเมื่อกี้นะคะ เราก็ลองมาคลิกเลือกอื่นๆดูนะคะ ลองทำกันดูเนาะ อาจจะลองมาดูในส่วนของอ่านและเข้าใจนะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนกันนะคะว่าให้คลิกรูปภาพและปฏิทินเหมือนกัน เลือกรูปภาพเหมือนกัน เลือกมีเลือกคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆ ก็ลองไปกดเลือกกันดูนะคะ ไอ้ลองทำเกดลองอันนี้แล้วกันเนาะ อ๋อ มีอันนี้ด้วย นี่ ให้เลือก synonym synonym คือคำที่ความหมายเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันนะคะ ตรงนี้ พอกดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหน้าจอเหมือนกันนะคะ ชื่อเรา นามสกุลเรา เลขที่ แล้วก็จะบอกว่าเราเลือก oppgave อันไหนอยู่ เข้าไป ก็ให้เราเลือกภาษาด้วยเหมือนกัน แล้วก็ start prøven เหมือนกันค่ะ ต่อมาก็ในส่วนของการเขียนบ้างนะคะ Skriftlig เขียนการเขียนนะคะ ข้อสอบจะมี สาม ข้อ ข้อแรกเขาจะให้เราเขียนข้อความ ข้อที่สองก็จะเป็นรูปภาพแล้วให้เราเขียนอธิบาย แล้วส่วนข้อสามเขาก็จะกำหนดหัวข้อขึ้นมาให้เราเขียนนะคะ ข้อสองที่ว่าเขียนอธิบายรูปภาพกับข้อสามที่กำหนดหัวข้อขึ้นมา ให้เราเขียนเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีกำหนดจำนวนคำด้วยว่าเราต้องเขียนขั้นต่ำกี่คำถึงกี่คำนะคะ ตรงนี้ ก็แนะนำให้ฝึกเขียนกันเยอะๆ สะกดให้ถูก เราจะได้จำคำศัพท์ได้สะกดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่แกรมมานะคะ เพราะว่าวันที่เกดสอบเนี่ย เกดเขียนไม่ทัน จำคำศัพท์ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันสะกดว่ายังไงเนาะ รู้ รู้ว่ามันเรียกว่าอันเนี้ย แต่สะกดยังไงวะ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันเยอะๆเนาะ ต่อมาก็ในส่วนของสอบพูดนะคะ สอบพูดเนี่ย ในวันที่เราสอบอะค่ะ ทางโรงเรียนเขาจะจับคู่ไว้ให้เรา เขาจะมี เอ่อ เขียนแปะไว้เลยอะค่ะว่าเราคู่กับใคร ห้องไหน สอบห้องไหน พอเข้าไปแล้วเนี่ยในห้องก็จะมีครูจากโรงเรียนที่เราเรียน จากโรงเรียนสอนภาษาของเรานะคะ ท่านหนึ่ง วันที่เกดสอบนะ ท่านหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งจากหน่วยงานนี้ หน่วยงานของ ของ ของที่สอบเนี่ยค่ะ อืม เข้าไปนั่งคอยฟัง แล้วก็คอยให้คะแนนเรานะคะ เข้าไปสองคนเนี่ย เริ่มต้นเลย เขาให้เราแนะนำตัว สั้นๆ สั้นๆ เราก็สั้นของเรากับของครูอาจจะไม่เท่ากันนะ เราก็เตรียมตัวไปนั่นแหละ แล้วก็พูดไป ฉันเป็นใครมาจากไหน ทำอะไร นู่นนี่นั่นไป จนครูเขาพอใจ หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นเขาพอใจ เขาก็จะบอก เออ พอแล้ว นะคะ แล้วก็ส่วนหัวข้อที่สอง เขาก็จะ เอ่อ ถาม มีคำถามถามเราทีละคนเนาะ เขาจะมีสองคำถาม ก็คือของเราคนคำถามหนึ่ง แล้วก็ของเพื่อนที่เข้าไปด้วยอีกคำถามหนึ่ง เกดจำได้ว่าเกดโดน เขาถามเกดเรื่องภาษา ว่าเกดพูดได้กี่ภาษา เราก็อธิบายเขาไป เราก็พูดไปนั่นแหละค่ะ ว่าเราพูดได้ภาษานู้นภาษานี้ภาษานั้นอะไรเงี้ย คือเหมือนเขาก็ให้เราพูดอะค่ะ เขาจะฟังเราพูด อืม แล้วก็เพื่อนที่เข้าไปพร้อมเกดเขาได้เทศกาลมั้งคะ เขาถามว่า เออ เทศกาลบ้านคุณเป็นยังไง ทางเขาก็อธิบายมา เลือกมาเทศกาลหนึ่ง ก็เล่าให้ฟังว่าเทศกาลบ้านเขาเป็นยังไง อะไรยังไง ถ้า ถ้าเกิดเราโดน เราก็อาจจะเลือกลอยกระทงก็ได้ คืออะไรก็ได้ เขาไม่รู้หรอก เราก็อธิบายไป เขาไม่รู้จักเทศกาลบ้านเราใช่ไหม อืม ก็อธิบายไป เราก็พูดไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ เขาก็ตั้งหัวข้อขึ้นมาแล้วให้เรากับคู่เราอะค่ะ สนทนากัน เกดโดน เกี่ยวกับหัวหน้างานค่ะ ให้คุยกัน หัวหน้างานในอุดมคติเป็นยังไง เธอว่าเป็นยังไง เราก็คุยกันสองคน จนเขาพอใจอะค่ะ เราก็คุยคุยไป สนทนากันไป ฉันว่าอย่างนี้ เธอว่าอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย จนครูเขาฟังเป็นที่พอใจแล้ว เขาก็จะบอกพอ แล้วเท่าที่เกดทราบนะคะ อาร์ เอ็น อาร์ ทู รู้สึกเขาจะมีรูปภาพมาให้เราอธิบายรูปด้วยนะ เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้เกดแนะนำนะ ให้เราเขียน สมมุติเรื่องแนะนำตัวอย่างเงี้ยค่ะ เขียนด้วยเลย เขียนลงกระดาษเลยค่ะ เราจะอธิบาย เราจะแนะนำตัวอะไร เรายังไงเราบ้าง แล้วท่องเลยค่ะ เพราะว่าเข้าไปในนั้นน่ะ เรานึกไม่ออกหรอกว่าเราจะพูดอะไร เกดใช้วิธีนะคะ เขียนท่อง ท่อง ท่อง พอไปถึงปุ๊บ เราก็อย่างน้อยๆ เราก็ยังได้หัวข้อหนึ่งอะเนาะ อ้อ เกดขอเพิ่มเติมในส่วนของฟังและเข้าใจหน่อยหนึ่งนะคะ ฟังและเข้าใจเนี่ย เอ่อ คำถาม เขาจะทวนให้เราสองรอบ ถามรอบแรก มันจะมีเว้นให้เรากดคำตอบ แล้วก็จะทวนคำถาม แล้วก็มีระยะเวลานิดหนึ่ง เหมือนให้เราเช็คคำตอบอะค่ะ แล้วมันจะเลื่อนไปเลยนะคะ เราไม่ได้เป็นคนกดเลือกเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกดแนะนำว่าตั้งใจฟังเลย คำถามรอบแรกเราต้องเข้าใจแล้วว่าเขาถามว่าอะไร แล้วก็เลือกคำตอบ เพราะว่าถ้าเราฟังไม่เข้าใจแล้วเรายังไม่เลือกไปรอฟังคำถามรอบที่สองเนี่ย แล้วเรามาคิดแล้วจะเลือกเนี่ยมาอ่านคำคำตอบอะไม่ทันค่ะ เลือกไม่ทัน มันจะแบบปึ๊บไปเลย จะกลายเป็นว่าเราเสียข้อนั้นไปเลย แต่ส่วนอ่านแล้วเข้าใจเนี่ย เราคลิกแล้วเราก็เลือกไปข้ออื่นๆได้ค่ะ แล้วก็แล้วก็เขียนด้วยนะคะ เขียนเราสามารถเลือกจะเขียนข้อหนึ่งก่อนก็ได้ ข้อสองก่อนก็ได้ หรือว่าข้อสามก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร กลับไปกลับมาได้ แต่ฟังเนี่ย ไปแล้วไปเลยค่ะ แล้วก็การสอบมันจะแบ่งถึง มันจะแบ่งเป็นสามส่วน สาม อันนี้ก็นะคะ เขาก็จะจับเวลา พอเราเข้าไปปุ๊บ เข้าไปในห้อง ทุกคนพร้อม จับเวลาปุ๊บ หมดเวลาปั๊บ ออกนอกห้องค่ะ นะคะ แล้วก็เข้ามาอีกที เป็นอีกหัวข้อหนึ่ง เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ มันไม่ได้ มันไม่ได้สอบว่ารวดเดียวเลย มันจะแบ่งเป็นแต่ละหัวข้อ แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในวันเดียวกันเท่านั้นเองนะคะ ลองเข้าไปทำข้อสอบกันดูเนาะ ลองไปฟังหรือว่าใครสนใจอยากจะลองนิโวอื่นๆด้วย ก็ลองเข้าไปทำกันดู ฟังเยอะๆ อ่านเยอะๆ เราจะได้คุ้นศัพท์กัน ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ